สวัสดีครับ สวัสดีสู่ทุกคน เดินทางเข้ามารับชมช่องยวนไทบ้านโคกนะครับเนาะ พบพ้อกับผมคือเก่าครับ ออกหมายหายิงปลานะครับเนาะ หากับข้าว มาเบิ่งกันครับ ว่ามีแต้มมีโตที่ได้หมานบ่เนาะครับเนาะ ไปครับ เข้าหมายเลยครับ โดนครับ โดนตะเพียน วิ่งแฮงอยู่ ดีครับ ตัวงามเลยครับ เฮ้ย
เย้
งามอยู่ครับ เรียบร้อย ตะเพียนแต้มแรกครับพี่น้อง บ่เห็นปลาลอยหลายมื้อเลยครับ โดน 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 ปลาตะเพียน นี่ ตะเพียนครับ โอ้ย มีจัง วิ่งหนีเลย ได้วิ่งหนีละ <coughs> โอ้ วิ่งดี ปลาตัวนี้แฮงดี เกือบรอด โอ้ ตัวใหญ่ ตัวงามครับ เกือบรอด โอ้ ตัวงามครับตัวเนี้ย ครับ ขออนุญาตเก็บครับ นายโดนครับ ตะเพียน เก็บผิววานเลยนะ เก็บแตกสะนายโดนอยู่ อ๋อ โดนครับ โดน ว่าแล้วเห็นเก็บสะอยู่ โอ้ ดิ้นแฮง นี่ดิ้นแฮง โอ้ จุดใด จุดใด จุดใดครับ จุดใด โอ้ เขาเต็มโตดีอยู่เนี่ย ก็เนี่ย นี่ครับ เขาจุดดีอยู่ครับ กลางตัวอยู่
เย้
เอาครับ ขออนุญาตเก็บครับ ครับ นี่เนาะ ผมก็คืออีหอการยิงแล้วเนาะ ไปครับ ไปเบิ่งผลงานรถอยู่รถเนาะ ไปครับ นี่นะครับ ผลงาน ประมาณอยู่ครับ มื้อนี้สามแต้มนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงเช้านั้นผมไปบ้านแล้วเนาะ ตัวหนึ่ง แต้มหนึ่งอะ อันนี้ผลงานช่วงบ่ายครับ มื้อนี้ก็ประมาณสามแต้มครับ บ่รู้เป็นหยังครับพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่เข้าเดือนสิงหามา ปลาบ่ค่อยลอยนะครับ บ่รู้เป็นนำหยังเป็นเพราะหยังเนาะครับ ใผรู้ก็คอมเมนต์บอกได้เนาะครับ หาปลาบ่เจอเลยครับ ก็เลยว่าหาคลิปยากเนาะครับเนาะ ครับ ก็จะเฝ้าเบียร์กัน เป็นกำลังใจให้กัน ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมยวนไทบ้านโคกก็เยี่ยมลาหาจากกันเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับ สวัสดีครับ